Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game Season 2นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วในช่วงเวลาเย็นๆ มืดๆ แห่งนี้นะผม ก็แน่เลยเรายังมีแพ็คที่ต้องตีกันอีกมากมายเลยนะผมสำหรับเกมนี้นะ ก็ ลีกหน้าก็เข้ามาจอเรียบร้อยแล้วนะ ดังนั้นการฟาร์มก็เลยจำเป็นจัดๆเลยนะ เพื่อทรัพยากรในการใช้ตีลีกหน้านะผมสำหรับลีกหน้าก็ตัวนี้เลยนะผมบากชีพีตันวู้ฮู้เคยมาหลายครั้งแล้วนะผมแล้วตัวผมเองก็ทำการปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ว่ะศึกศักดิ์ศรียังไงก็ต้องเข้าไปต่อสู้นะ ก็มาดูแพ็กกันดีกว่านะสำหรับเย็นๆนี้นะผมจะรีบเล่นให้เร็วที่สุดนะผมเพราะว่าที่บ้านผมตอนนี้พายุฝนฟ้ากำลังคะนองจะจัดเลยทีเดียวเรียกว่ากลัวฟ้าลงหัวจะจัด <laughs> แต่พวกแฟนเกมไม่ได้เลยผมจะเล่นเป็นแพ็ค kaprosuchus ก็แล้วกันนะผมเพราะว่าอดใจไม่ไหวที่แบงค์200ลอยอยู่ <laughs> ไม่ได้ว่ะกับการที่จะได้ kaprosuchus ไปครอบครองหนึ่งใบนะผม จริงๆการ์ดผมไม่เท่าไหร่นะ ผมมีแล้วนะสำหรับเจ้า kaprosuchus แล้วก็ level max แล้วนะ แต่ว่าที่อยากได้เลยนั่นคือแบงค์200นะผมบ้าลุยกันดีกว่า ถึงจะเป็นแพ็ครังแกฉัน แต่ฉันจะพยายามเอาชนะมันให้ได้ <laughs> เรื่องมันก็มีเท่านี้ก็แค่พยายามเอาชนะมันให้ได้เท่านั้นเองนะผม เราจะต้องเอา คอมปี้พิฆาตไปก่อนนะผม ถ้าไม่เอาคอมปี้ไปนี่สงสัยเราจะแย่นะผมดูจากอาการแล้ว แล้วก็พอเรามีคอมปี้เสร็จแล้วอะ เราต้องมีตัวที่มี damage นะ ไม่มั่นใจเลย <laughs> ไม่มั่นใจเลยจริงๆ เอาเป็น4003,000 เลย <laughs> เยอะมาก เอาตัวนี้ไปก่อนกันแล้วกันนะ แล้วก็เอาตัวนี้นะผม โอเค มา เอาโคม่าสไปนัทกับอินโดมินัสเล็กไปนะผม มา ลุยกันที่ฝ่ายนะผม ก็ 833,333นะผม โอ้โห มี 1,400 เลยทีเดียว <laughs> มึงจะเยอะไปไหนเนี่ย damage เนี่ยไม่ป้องกันนะผม เพราะว่าป้องกันก็คงไม่อยู่แล้ว เอาแด้มาเลย <laughs> เราจะได้รู้กันระหว่างน้ำกับเนื้อ ใครกันแน่ที่จะแข็งตึงกว่ากัน เอ้ย มันแน่นอน <laughs> แต่เราจะต้องใช้เทคนิคในการเอาชนะให้ได้ 1 2 1 นะผม โอเค มา แพ็คนี้แหละ ที่ฉันจะต้องใช้สุดยอดของสายเนื้อทั้งหมดในการถล่มเอ้ย โอเค เราก็พอได้แล้วนะเก็บให้หมด เก็บให้หมด <laughs> เก็บ stack ให้หมด ดูซิว่ามันจะโจมตี3ไหมแต่เราได้เปรียบตรง stack อยู่เอาอย่างนี้ก็ได้ครับ ธรรมดาธรรมดาพอ โอเค เอ้ยป้องกัน3 <laughs> ไม่เก็บ stack อย่างนี้ก็สวยโลนนะสิมาเลย โจมตี4ถ้ามันเก็บ stack นี่เราเหงาได้นะผมดังนั้นถือว่าโชคดีจะจัดที่มันไม่เก็บ stack นะผมเอามาโคม่าสไปนัทโอ้โหมี472นะทุกคน น้อยมาก damage โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4ยังล้มไม่ได้อะต้องโจมตี5เลยทีเดียว <laughs> โจมตี5นะผม แล้วก็ โจมตี5เราป้องกัน2นี่จะอยู่ไหม พัน โอ้โห1,000 2,000อาจจะถึง 3,000 ก็ได้นะ ไม่มั่นใจเอาลองป้องกันก่อนเผื่ออาจจะอยู่ก็ได้นะผม <laughs> เผื่ออาจจะอยู่ก็ได้โอเคตายนี่นะเรียบร้อยไปแล้วนะผม อุ้ยอยู่นะยังอยู่โอเค <laughs> ยังอยู่ อย่าไปกลัวมันโคม่าเรายังอยู่โอเคโจมตีสี่ตายไหมไม่ตายนะผมเหลือ200 <laughs> เกือบไปเหมือนกัน เราพ้นได้เชื่อดีเราพ้นได้โจมตี1 2 3แล้วก็4นะผมโอเคโจมให้หมดแม็ก <laughs> ตายอย่าอยู่เลยนี่นะเอาเด้จริงๆผมเปลี่ยนตัวก็ได้นะผมแต่ผมไม่เปลี่ยนตัวนะดูดิเพราะว่าถ้าผมเปลี่ยนตัวผมจะเสียไป stack หนึ่งนะดังนั้นไม่เปลี่ยนตัวดีกว่า <laughs> เอาเน้นๆมันโจมตีหนึ่งก็ช่างมันนะผมเอ้ยโอเค <laughs> เพราะฉันมั่นใจอินโดมินัสเล็ก gen แรกของฉันเอาเพิ่มมาตัวหนึ่งนะผมสวยโลนจะจัดวันนี้ไม่ bug ว่ะ <laughs> สวยสวยสวยพี่สวยมาเจอกันปากบานดูดิแต่ละตัวโอ้โหโหดสุดจัดจังนั้นเลยเอ้ยตายไปตัวหนึ่งนะผม <laughs> ไม่เท่าไรหรอกออกมา แต่ขย้ำมันให้เละอินโดมินัสเล็กจัดการมัน <laughs> เรามีต้อง7มันมีแค่1ทำอะไรเราไม่ได้หรอกขยี้มันซะนี่นะ นี่นะงับดังมันด้วยเรียบร้อย 5,700 นะผมสบายโลน <laughs> ชนะแล้วเว้ย แต่ก็ยังเหลืออีก2ยกเลยนะ <laughs> แต่แบงค์200เอ้ยอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอโอเค <laughs> ไม่ยากเท่าไหร่นะโดยเฉพาะการที่เรามีพวก3จิ๋วอย่างนี้ก็เลยกลายเป็นอะไรที่ง่ายมากๆโอเคตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะผมแล้วก็มี 1,900 เอง <laughs> เรียกว่าสุดจัดเลยมี 1,900 นี่เราจัดไอ้นี่ไปเลย999เลยเรียกว่าไปเบิกทางเลย <laughs> เรียกว่าไปเบิกทางอย่างจัดเขามีเลือดแค่ 1,900 เท่านั้นนะผม เรียกว่าเอาให้สุด นี่ไม่ต้องป้องกันใดๆทั้งนั้นเพราะ 2,100 ยังไงก็ป้องกันไม่อยู่อยู่แล้วนะผม <laughs> แล้วแถมมันเหลือ stack หนึ่งด้วยเอ้ยโจมตี2เอ้ย ไปเลยทีเดียว จีโรทแน็กนะผม ป้องกัน1 2แล้วก็เหลือ1ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะผม ก็ ไม่เปิดให้เราอะ <laughs> เรียกว่าไม่เปิดให้เราน่าอิจฉาจะจัด มาเก็บให้ได้4นะผมโอเคครบแล้วเอาเด้ แกทำอะไรฉันไม่ได้เราจะบอกให้มาเลยแกมีแค่3เท่านั้นไม่โจมตีนะผมไม่โจมตีมันไม่เก็บ stack จำได้อย่างนี้ก็เฟียบแหละ <laughs> เราไม่เก็บ stack ก็เฟียบแหละมาเลย <laughs> สบายสบายอยู่ที่ยกสุดท้ายนี่แหละ โจมตี3เหลือ1เอ้ยเก็บ stack เหมือนกันแต่พอแล้วนะผมเพราะผมมีต้อง999โอเคโอ้โหเป็น500เนี่ย <laughs> ถลุงมันยาวมันไว้ จัดการมัน แย่แย่ <laughs> มันหรือเราที่แย่เรียบร้อย 5,900 นะผมเสร็จเรา <laughs> สงสัยจะจบเร็วซะแล้วนะผมดูจากอาการและดูจากทรงอุ้ยจบไม่เร็วแล้วอะ <laughs> เรียกว่าจบไม่เร็วแล้ว 3,300 เลยทีเดียวนะผม เล่นยากเหมือนกันนะ 3,300 เนี่ยแต่ว่าเราไม่กลัวเรามีพวก3จิ๋วเยอะแยะอย่าลืมเอาสูตรนี้ไปใช้นะผมสำหรับเจ้าพวก3จิ๋วทั้งหลายนะก็ใช้ได้ดีเลยนะผม ไปไหนวะโอเค หาตัวไม่เจอ เราต้องมี damage นะต้องเป็นพันด้วยนะผมเพราะว่าเอ้ยจัดให้สุดไปเลยไหนๆก็ไหนๆละมี1,000กับนี่ <laughs> แอร์โคกับบาริโอเน็ตนะผมไม่ชนะให้มันรู้ไปตัวสุดท้ายมี 3,800 นะผมมาลุยกันดีกว่า ก็ตะกี้ผมใช้คอมปี้มันไม่ bug นะผมเลยเอาคอมปี้ออกมาเอง <laughs> เสร็จโกละงานนี้ นี่เลเวล30เลยนะคอมปี้จะบอกให้มา ก็ยังขาดอีก4ใบนะผม <laughs> 3ใบ3ใบ เอ้ยเราจะมีเลเวล40กับเขานะผมซึ่งหายากมากสำหรับคอมปี้นะป้องกัน1ป้องกัน2นะผมเหลือ1แต่ผมจะพยายามหามาให้ได้ แล้วก็ในอนาคตอาจจะมีร่างไฮบริดของพวกเราคอมปี้ทั้งหลายด้วยนะผมเอ้ยเอาแด้ <laughs> แก เจ้าพวก regen ระดับ3ทั้งหลาย แกคิดว่าจะโค่นคอมปี้ของฉันได้หรือไง เราจะได้วัดกันวันนี้แหละ ว่า regen ระดับ3เนี่ยสายเนื้อหรือสายน้ำสายไหนจะแข็งแกร่งที่สุดมา <laughs> เอาแน่ เสมอแน่นอนเอ้ยไม่โจมตีแต่เราก็โจมตีไม่ได้นะผมเพราะว่ามี4อันตรายมากพูดเลยนี่แน่นี่แน่โอเคดีคลิปได้ยาวหน่อย <laughs> คลิปจะได้ยาวหน่อยมา ใส่มาได้แล้ว เอ้ยไม่โจมตีอ่ะโอ้โหนี่ผมก็ลุ้นใหญ่เลยให้มันโจมตี <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรากะว่าจะไม่ตายแล้วนะผมดังนั้นป้องกันให้สุดแนวบอทมันทนไม่ได้หรอกเชื่อผมดิเดี๋ยวมันก็ใส่แล้วงานนี้ต้องมีใส่กันโจมตีใส่เห็นไหมบอกแล้วเอ้ยไม่ตายนะผมคอมปี้ยังอยู่ได้ <laughs> มาเพื่อช่วยเพื่อนโดยเฉพาะออกมาบาริโอเน็ต ยอดเคโคง <laughs> โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4โอ้ทีนี้ล้มได้นะผมโจมตี4แล้วก็ 1,900 เลยเหรอ 1,900 นี่เราป้องกัน3ยังอยู่นะยังอยู่ป้องกัน3นะผมโอเค ตายอย่าอยู่เลย นี่นะมันไส้จะจัดไอตัวนี้ damage เยอะมากดูดิ แทบจะท่วมเลือดเราเลยทีเดียว 2,978 นะผม ว่าอะไรจะเยอะขนาดนี้นี่ขนาดเลเวลแค่37นะ <laughs> ถ้าเลเวล40นี่ 3,000 เลยทีเดียวเปลี่ยนตัวใหม่นะผมโอเค <laughs> มี2ตัวก็ไม่เป็นไรเก็บ stack ให้เพื่อนผมว่าเลือดมันไม่เยอะเท่าไหร่นะผม 2,700 มันต้องคิดล้มเราอย่างแน่นอนโจมตี4น่ะเอาโจมตี3เหลือ1เองว่ะนี่ขนาดเราใช้หลุมพรางแล้วเนี่ย <laughs> นี่ขนาดเราใช้หลุมพรางแล้วนะไม่เป็นไรนะผมออกมาใหม่ มันเหลือ1นะผมจำเอาไว้แต่ล้มได้แน่ๆโจมตี1โจมตี2โจมตี3อุ้ยต้อง4เลยเหรอ5เลยนะผมโอเคเหลือ1ไว้ให้คอมปี้นะผมตายขยี้มันบาริโอเน็ตนี่นะเอาเด้เดี๋ยวแกตัวสุดท้ายแล้วนะปากบานเป็นปากบานร่างสุดท้ายนะผม เม อะไรอะเมโตโพแอซอรัสนะผมเมโตโปซอรัสเอื้อตายเลยมัวแต่ท่อง <laughs> มา เมโตโปซอรัส ไม่เพิ่มนะผม <laughs> ตัวไม่เพิ่มว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมหลอกล่อให้มันโจมตีแล้วเอาป้องกันหนึ่งว่ะโอเค <laughs> ยังไงแกต้องโจมตีโดนฉันหลอกแล้วแหละ ฉันชนะแน่ๆอ้าวเฮ้ยไม่โจมตี <laughs> สวยโลนจะจัดเพราะเราเหลือแอร์โคตัวสุดท้ายนะผมเรียกว่าตัว signature ของเราแล้ว ในการที่จะใช้ล้มมันนะผมถึงเลือดจะไม่เท่าบาริโอเนี่ยแต่ว่าพลังโจมตีมากแฟนนะผมเอาแด้ <laughs> กล้าไหมล่ะถ้ากล้าก็ใส่มา แล้วก็กลับบ้านไปนอนซะโอเคคำรามคู่มันแวะคอมปี้ ยังไงมันไม่กล้าเข้าง่ายๆมันลีลาอยู่เงี้ย <laughs> เรียกว่ามันลีลาอยู่เงี้ยส่งแบงค์200มาให้ฉันอยู่เนี่ย เราโจมตีมันหนึ่งมันก็ไม่มีผลใช่ไหมไม่มี เราก็ต้องหลอกล่อให้มันโจมตี นะเดี๋ยวเราต้องป้องกัน3พอโจมตี1นะผมเอ้ามันโจมตีแล้วโอเคเอ้ย เสร็จโกอย่างแน่นอนโจมตี6นี่มันถึงไหมเว้ย <laughs> เว้ยโจมตี6ถึงได้เพราะบาริโอเน็ตไม่ใช่บาริโอเน็ตแอร์โคนี่มี damage เยอะแฟนนะผมขยี้มัน แอร์โคสังหาร คำรามด้วยความดีใจงับก็ให้ 6,900 เรียบร้อย <laughs> ชนะไปอย่างสวยสดงดงาม แทรนก็ได้แล้วนะผมสำหรับแพ็คเจ้า kaprosuchus นะผม แฟนโอ้โห 1,200 เติมซะหน่อย <laughs> kaprosuchus ยากชิบหายเลย <laughs> แฟน JW 260 ให้น้อยไปหน่อยนะ JW นะผมปลดล็อกเจ้าเควิ่งเร็ว kaprosuchus แต้มก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมต้องตีนะผมเพราะว่าแต้ม Clash of Titan ของผมนะผมได้ 12 แต้มแล้วขาดอีกแค่13 แต้มเท่านั้นนะผมแล้วก็ยังเหลือแพ็คอีก 2 แพ็คนะที่ผมจะไปตีสงสัยผมต้องเข้าไปเล่นแพ็คนี้ว่ะทุกคน <laughs> ไม่อยากเล่นเลยแต่ก็ต้องเล่นนะผมดูจากอาการแล้วดูจากทรงแล้วเพราะว่า มัน Clash of Titan มันแต้มมันน้อยนะผมก็อยากได้แต้มเยอะๆเรื่องมันมีเท่านี้อ่ะพอดีฝ่ายนะสำหรับช่วงเวลานี้นะเพราะว่าที่บ้านผมนี่พายุกำลังลมแรงเลยทีเดียวฟ้าก็แรงมากเลยทีเดียว <laughs> กลัวว่าเดี๋ยวพี่ป๊อปจะทำได้ไม่สุดนะผมไฟอาจจะดับไปซะก่อนนะอ่ะพอจริงแล้วนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะผมไปจริงแล้วนะ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ